สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สองพี่น้องสู้กันดำ ดำไว้สมควรเนาะสุเนาะ เออ น่ะใส่เห็ดเฟืองนะ มันออกนะใส่อีน้อย โอ้ย อยู่ทางไหนเกาะ ไปค่ะ พร้อม
จะมันออกแล้วบ่
พร้อมเป็นขโมยค่ะ
ไม่ยากไปซ่อมไก่ตอก ผมก็จะไปพ้อบ้านนี่ก็ได้
บรรยากาศนาสาวเอื้อยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาบุกฮอดพี้พี่น้อง มากราบไหว้วิงวอน ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีซ่อยเหลือหลานสาว <laughs> เอาขาตั้งกล้องมา
ได้แล้วนะ
ข่อยบ่ได้ซ่อย ข่อยก็มีลูก ข่อยมาซ่อย ข่อยสิยากบ่ เออ
บ่ได้เด้อ กะจะหยาบ
พี่น้องป้องปะ มืดวุ่นๆ มาเพราะว่าแจ้งบ่ทีบแหละ
มันมาอยู่ มันยังบ่ฮอด
จังได๋มันก็ลอยมาเดี๋ยวนี้เนาะ
มันมายัง มันกายใจ
พี่น้องป้องปาย ผู้ใหญ่ใจดีเอ้ย ผู้ใดที่เบิ่งติดตามมาดามเอื้อยก็ได้ เอา ป้าปะคือห้องมันสู่ ถ่ายคลิปจบดูก่อนนะ และมื้อนี้นะบ่ได้ดำจักดี้บ่
ดำได้ยามเช้า ขายบักใหญ่
อ้วน มึงอย่าให้มันเปื้อนเด้ออ้วนเด้อ
ครึ่งให้
กูให้มึงย่างเมื่อใด
ดำนาสามคนแล้วขายบักใหญ่
เอ้ย อย่าสิหาโตเขาได้
โอ้ย เจอชาติกาเจ้าหยาไปสอน
มันอันนั้น มันได้เดือน แล้วมันอยากได้เดือน แล้วมันก็อยากอาบแล้วเขาอันนี้
ดึงจนขาด
มันสิเอาได้ว่าฝนนี่วะ ทางกูถ่ายคลิปจบก่อนเด้อ
นี่มัดด้วยไงเอ้ย
มันลกยากอยู่ เบิ่งสิลองเบิ่งนี่
โอ้ย ดึงจนบ่ได้
ฮะ
ลูกสาวข้างหน้ามันอยากหยาบ
ขาว
หยาบๆ ซะ
เออ ธรรมดา
หม่องมันยาวเนี่ยธรรมดา หม่องมันสิลายนี่อยากหยาบ
มันดินทรายมันลกง่ายเด้ มันคือดิน
ขาวๆ ขาวหอมนะ
แม่
มัดละ 5 บาทอีเอื้อย จัดไปมาดามเอื้อย
แล้วจ้างมาละ 500 นะ
ก็สิได้บาทหนึ่งค่ะ
ไหวไหมคะลูก
เขาก็สิจ้างอยู่ครับเด้
500 บาท 500 กีบ เป็นคนไทยหรือคนลาว
จะได้ 10 มัดเธอก็ได้เด้อ
พี่น้องผู้ใหญ่ใจดีเอ่ย
ไทยหรือคนลาว
ซอยสาวเอื้อยหน่อยเด้อ
เป็นคนลาว
ไม่ไหวจริงๆ สาวเอื้อยนะ ช่วยแต่คนอื่นไม่มีใครมาช่วย เห็นไหม
คนไทยก็ 5 บาท
เป็นคนลาวจ้างคนขาย
มีใครมาช่วยค่ะ
งงอะดิ
แล้วจะให้ใครล่ะมาช่วยมันน่ะ
งง
หืม จะให้ใคร
ไม่ใช่นะ
หัวกับบ่มี
ว่าอย่างเอื้อย
เชิญซะแน่ เขาอยากแต่งขันหา
อ้าว
แต่งไว้เลยไหม
มาเฉพาะตอนอยาก
คุณ เขาอยากแต่งขันหาขันมาลาไปเอิ้นเอาคุณเด้
มันสิไปเลยแล้ว บากนี่กับมันสิไปแล้วแหละกูเบิ่งทรง บ่เฮิงดอก
แห่งความคุณอ่ะ แล้วก็ว่า
แต่มันหมั่นแก่นมันกลัวหนี เว่าในโทรศัพท์เลย คือมันสิเลี้ยงดูนี่
คือไปแข่ง
ใช่ค่ะ อืมค่ะ
กูเบอร์ไหนอะไรตัว
บัดพออัน มาเห็นโตจริงคงบ่อยากมาใกล้
มันดวงมันใหญ่มันช้า
มันมีเมีย มันอยู่กับเมียอีเอื้อย มันอยู่กับเมีย
เขาก็นอนขึ้นกัน
มึงพึงสังวรไว้
อย่างเงี้ยเขาก็นอนขึ้นกันอย่างมีความสุข
เรียกแต่มัน
โอ้ยบักภาคมึงเอ้ยเนาะ ไอตอนซ่อนซ่าดอก
สันดาน อันนี้นะน้ำฝนละวะนี่นะ
น้ำจูบแน่น้ำฝนเนี่ยผสม
น้ำพ้นในน้ำจูบพร้อม จูบแล้วละพ้นตกใส่ตัวนี้นะ
ว่านอนจากลมหยาด
จูบขึ้นเลย
หยาบคือปุลก
เออ
น้องแล้วเมื่อวานคือ
หยาพี่เจ้าเลย
อย่าให้มันเปื้อนอย่าให้มันเปียกเลยเด้อ
มันหยาบทั้งมือ
มึงอย่ามัวแต่หัวซะอีกสองเลยเด้อ
มันแนวนี้
มันยังน้อยอยู่นี่เลย
มันหนึ่งได้ดีนะ
อะก็
เดี๋ยวมาพร้อมไม่เสนอ
เช้าเช้าเช้าก็จะเอาหมัดชนะดำหน้าก็แล้วทุ่ง มันอยู่
อันได้กล้านี่เนาะ โอเคอยู่ได้เนาะ
อืม
ใช่ครับ
กล้าเขายังสายสองตาน่ะยังอยู่นะ
แดง
เจ๊แดงสิไปดามสาย
แล้วให้ใหญ่
เบิร์ดตัวนี้นะก็ลกต่อตัวนั่นคุณอ่ะอุ้ย
เบิร์ดตัวนี้
มึงได้จะสิลง
ฮักกระกาสองหมัดพี่น้องป้องปลาย จ้า
เอากระโลกเบิร์ดเลยเห็นบ่ตาหนึ่งค่ะ ตาลุ่มน่ะก็แม่นได้นั่นน่ะ
อ้วนลกลกจะหน่อยกูจะพาเมื่อ
ขอกวนเนาะ ก็
อีกชั่วโมงหนึ่งกูพาเมื่ออ้วน
กวน
อืม
จะคือว่ากวนเสียแส
อ้าวก็มันแม่นความแข็ง ฉันไม่ได้กวน
ไอ้สอน กระเทย
เออโอ้ย
หืมหืม
มึงย้อนกินมาใส่กูตี
<laughs> บอก
ฮะ
ทาง
หมอ
หน้ามันโผล่อยู่แค้นเถื่อคุณอาว <coughs> คุณอาวกบ
ไอ้สอนทำลายร่างกายเขา
<coughs> คือคุณจับโย
ต้องลกนะกะนะ ถึงเป็นสนามมวยใช่ไหม
อีเอ้ย มือนั่นนะชวนกันกับพ่อได้จังหวะแล่นมาหอดมึง บ่ หืม
จาก
มาก็บอกไก่แล้ว
แม่นบ่ มันมาหอดผีลีตีเอ้ย
มาหอดอยู่นี่น่ะมาหอดที่
ประมาณ9 โมงนี่แหละ
โอ้ยจะเป็นมันสั่ว
ต้องผัดป้าตายไง
เขาก็ลืมว่าเขาก็ลืมว่าเขามาเอาไก่เขาก็ลืม
มึงแล่นมาตายยังมึงว่าบ่
มันมาอีกแล้วของมัน
กล้านะงามงามท่านผู้ชม
อ้าวเดียวเจ้าดำนากับชีวิตดำนา
กล้างามอันนี้ได้
ตลกกะ
บอสำหรับปีนี้ยังบ่ทันหลาดอกหากับวันที่2หนึ่ง เนาะหนู
มันเป็นหางกระต่ายบ่รู้
แต่ละปีนะบ่แม่นกว่านี้บ่
บ่
เอาบอกว่า
บ่แม่นเบิดเดือนหน้าเพราะว่าจังได้แล้วนะ
บ่ฮอดอัน
กลางเดือน
เข้าพรรษากะแล้ว
การในคำว่าซาบวช
เข้าพรรษากับบ่หึงน่ะก็แล้ว
เอา ไปตี เอาโลกไก่เดี๋ยวไปตี
เฮมบ่เกินจักคำ
ประมาณ
ค่ะ
เอาไปตีไปสอน
3 อาทิตย์
โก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 
กะมันน้อยไม่เลย
มันบ่แม่นมันน้อยมันเตี้ย
มึงดูดำนา3 อาทิตย์
ต้องไอ้นอกไอ้
ตัวมันมีได้สาม
บรรยากาศโคตรดีเลยเธอ จริงๆ
ยุ่งหยุ่งเนี่ยเอ๋ย ตรงลุก
มันอยู่คือกูโลก
เออตั้งกู
มันยากคือกูโลก
เอาบริญญา
อีน้อยมึงนะทั้งกัน ทั้งไทยรถไทย
บางเทื่อนกก็ไทยบางเทื่อนกก็บ่ได้
จะข่าวทั้งไทยทั้งอ่อนแน่
ทั้งคาด
ไทย คาดก็คาดอยู่ หากบ่เป็นตาส่งรอดกันคาดนะคุณอา
เป็นยังขาดกูแล้ว
ไทยกับพ่ออยากว่าคาดไปนำกัน
มันแล้วทีเดียวเลย
มันแล้วทีเดียว
กล้านะลกมวนอยู่พี่น้องคันลกจัก10 คนเนี่ยโอเคเลย
นี่นะ
ขอกำลังเสริมอีกจังหาคน
มันก็บ่แม่นว่ามันยากปานนั้นคือมันจับ
ผู้ใหญ่ใจดีสวยจ้างให้สาวเอื้อนเด้อผู้ใหญ่ใจดี
จ้าง ว่าหาลอย
มัดละ500 กีบ
จ้างลกก้าหะนะ
งานหาลูก
กลางเป็นได้ดอกกลางไปได้
ลูก มัดเองได้
มือเดียวหั่นน่ะ
เออ
โอ้ยมัดเองนะเขาจะมัดออก
จ้างลกก้าเนาะเบอร์สองตานะกูว่าโอเคได้เยอะเอ้ย
เจ้านายเขามัดละพัน ถ้ามัดเอง
ผู้หาบาทเขาอยู่ลงไทยอยู่
เขาบ่อยากมัดเขากี่ข้ามันมัด
ลก
เข้าใจ
เขาบ่มีงานเหตุอะไรดิ
คู่ 5 บาทเขาก็เฮ็ดหัก
เนาะ แม่ว่า นะผู้ใหญ่ใจดีช่วยจ้างลกก้าให้แหน่
ถ้าเขาลกอยู่ในบ้านน่ะแพงเด้อคุณน่ะ
นี่ซองตานี่
ขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ
ช่วยสาวเอื้อยด้วยค่ะ ช่วยลกก้าแล้วก็ช่วยหาผัวระบาดนี้
อย่าเพิ่งหาให้มันไปแก้ดวงก่อนจะมาหา
เดี๋ยวมันมาเอง
ดวง ดวงสิช่วย
อย่ามันบ่ยืน
เดี๋ยวมันสิไปก่อน
มันสิไปก่อน
ว่ามา ข้ามก็ได้
มันเตรียมสิไปไปเลยนะผัวน่ะ
อีเฮาจักนะเขาต้องซ้อนทั้งนี้เนาะ
ดอกโฆษณาช่องผู้เมียก็
ดึงขึ้น
บ่แม่นดึงขึ้นดึงลากมันนะนี่ลูกคันดึงขึ้นมันจะขาดลากไปนำคันดินนั่นนี่
นั่นขาคือกันเลยล่ะคนขาแต่
มันขาดอยู่แต่มันก็บ่ปานนั้น มันก็บ่เสี่ยงปานนั้น
ขาคือเขาของลูก
ใจบอกคนโลกะมันกิน
คนตื่นแล้วแล้วก็เฮ็ดโลด
ใจแล้ว
บ่มาน้ำน้องสุคือโบราณสู
อืม
บ่น้องเขาเจ้าคือจนว่า
มันบ่ได้อึดทางลงพู้นน่ะของเขานั่น
น้องจะหัวบ่
เออมันลงทางนั้นเนาะ
แม่นทางนี้ก็ลงนี่
เออ
น้ำน้อง
แล้วก็มา
แม่นบ่าลงมาเลย
ตัวนี้มีแต่ลงทางเดียวตัวนี้
เออ
มันบ่มีป่า
ลงไปในห้อง
มันบ่มีป่าบ่นะ
น้องใดมันก็มีเบิดน้อง
งานนี่แหละน้องกระเทยมันขาดน้ำขาดใน น้องกระเทย
เนี่ยแย่มาอยู่นี่ฝนก็บ่ตก
สงสงสารเจ้าของมาอีกเลย
มาว่าได้ฝนตกปีคือตาย
เออคนมาหาคดีนี่แหละสู
อืม
ช่วงนี้เพื่อนมันมี
ไทยพายบอกฝนตกห้ามบ่เอา ไทยพันได้แล้วจำกำลังไทยพาย
บ่เห็นกบอยู่อีกหน่อย
กบนะ บ่เห็น
ตัวใหญ่นะ
ใหญ่เติบ
แล้วทำโง่เนาะ
จับเป็นโมน้อย
มันยามใส่เบ็ดนะเขาใส่ลายอยู่แถวนี้นะ
กบปีใหม่ บ่ค่อยเห็นนะปีสองปี
เป็นไรเข้ามาเยี่ยงเหรอ
อีเอ้ย
คนหลาย
อีเอ้ยบัดยามใส่เบ็ดมาใส่อยู่พี่
โอ้ย รับแนวสอนเรา
ว่าได้ใส่
บ่ได้บ่ได้ใส่เบ็ดกบจักเทื่อ
มาใส่เบ็ดกบพอได้ถ่ายคลิป
เขาสิมากับบาซิงนี่ไหม
กบคือสิลาย
ทางนี้มีแต่ไปหาเงืองเอา
เขาสิ
ไปแล่นจะว่าไปเยืองตากบเฮ็ดดอกลอยอยู่กะโตเท่านี้ สองนิ้ว
แต่กบเห็นแล้ว
เอาก็เฮ็ดดอกลอดลีเธอมันลายแต่ว่ามันโตน้อย
เห็ดหลอกหลอดเลย
มันกินบ่แซ่บ
บ่เอานี่
อืมก็บ่เอาแล้วมันน้อยสิเอาไปเฮ็ดแนวใดกินแต่กระดูกมันน่ะบ่
จะปนเลยจ้ะ หาที่ตู้ก็ได้ละโปะหนึ่ง
ที่ตัวรับเด็ก
เศร้านะ
แม่นึกดับเด็กเป็น
อืม ดีบ่ดีแม่เนี่ยบ่ฮอด50จ้ะ
พี่น้องป้องปลายห้างกระดากาสี่หมัดพี่น้อง มือนะสีด้ามให้ใหญ่พี่น้องเอ๋ย
เขาบ่มัดเด้อเนี่ยเอื้อยเด้อ
ดามแจมันพี่น้อง
เอื้อยเขาบ่มัดเด้อ
เรียนมากจ้ะ
มึงมาต้องเตะโลกองไว้ให้ยาหน่อยมันเตะ มันสิเปื้อน
แล้วกี่ข้าแล้วบ่ตี
บ่ได้เรื่องแล้ว
มันสิเปียกหันกูให้มึงย่างเมื่อไร
ฉันลบกล่องไว้
อืมขี่รถข้ามเท้าเมื่อก็ได้
โอ้
เนี่ยเอื้อยไปแล้วเมื่อยแล้วก็หยา
ลกมามันเป็นหางน่ะลก มันเป็นหาง
ประวัติศาสตร์ถ้ากูมาลบกล้าได้อีกเรื่อยนี้
ควรจะเลย
มันจะเลี้ยงหมูกระทะเขาได้ไงเอ่ย
มันถึกไว้โลด
อืม
แต่มันเลี้ยงชีวิตมันซะก่อน ก่อนมึงแสมาเลี้ยงหมูกระทะนะ
กูให้รอดก่อน
อืม ตอนนี้นั่น
ต้องเลี้ยงหมูกระทะเฮาบ่ได้กินโดนเลย
กินเที่ยวตรงนี้
นะ เออต้องห่วงเนาะ
ก็บอกลุงมีมึงสิ
อืมบ่กล้า
สัวได้แท้หัวน้ำอื่นยังว่าเป็น
แม่คุณนะป้อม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 เป็นทางนี้ไม่ยากเลย เนี่ยเออ เอามาเลยเรียกบริการเอาไปจิกเอา
งัวจะโตกับสู
นักเลยจ้า
เบี้ยมังปีกนะไปปลูกซะเลยหน่อย
อยู่ลุ่มบ่ได้จ้ะ ยังอยู่ได้แน่นอันหนองอยู่เด้ในนาน
ถามซื่อๆมันสอนจัง
อ้าวก็เดี๋ยวว่าเทียมมาปลูกเขาว่าก็สิให้เขาเอามาปลูกดอกเขาว่า
จะไปปลูกใส่ หัวมันก็เห็ดหัวมันก็เห็ด
ท้าเป็นคนเสือ ท้าเป็นคน
อ้าวก็เอามาปลูกไว้แถวนั้นก็เน็บไว้พอได้กินอยู่ดอก
สูเปลงน้ำถิ่มเลยนะ
อย่างเงี้ยถึงลูกเนี่ย
นี่นะนี่ทั้งหลุมมันลงยากนะ
ทั้งมันเลิกได้นะมันเลิก
อืม
เพ่งกับเพ่งเด้ค่ะเพ่งออกดู
แจนั่นนำรถแจนี่บ่มีนะ
แล้วทางนี้เขาไม่มีน้ำ
มัน
เจ้าขาหน้าบุเพียง
บ่แม่นฉันเฮ็ดปู่เธอเฮ็ด ผู้เฒ่าเธอ พูนเขาเลี้ยงงัวคนเฮ็ด ขาดตะกร้าเอามาให้ฉันโตะเด้อ
อืม
เรียกบ่เพียง
อืม
ขนาดเรายังบ่เฮียนเอาเนาะ
ล่างหัวเพียง
ขนาดไทยแล้วก็ยังบ่ให้เฮ็ด ฉันระบบเมื่อยลีโลเด้อแล้วจะไทยเด้อ
ไอ้เรื่อง
กดไลค์กดแชร์พี่น้องป้องปาย
เอามาไทยหาย
กดติดตาม
หน้าแข็ง ที่เธออยากไทยไว้เนี่ย
นานาสามหายเคิงครับ ตะกร้านี่นะค่ะ
บอสรุปแล้วเรายังจังไห้เดี๋ยวนี้
สาม
สองไห้
ให้ใหญ่
หายเคิง
ครึ่ง
สามให้ครึ่ง
สามหายเคิง เอามาไทย
สาม
กับให้น้อยแล้วก็หกตา
หายบ่ ไทยแหละเนาะเมื่อ
สามไห้
นี่แบบไปข่าวสโลมก่อนปะ คะแนนนี่นะ ข่าวน้ำเกลือก่อนหนู
จะขอแห้งมันได้บ่
อืม น้ำเกลือต้องเข้าแล้วค่ะ
ไปได้ชวนจ้ะ
ใช้สตามิน่าที่เขาว่า
แต่เมื่อแล้วมันบ่มีแห้งบ่แห้ง
มันก็ได้
ฟ้าเอ้ยฟ้าแล้วก็ห้องอยู่พุ่นแล้วมันก็บ่ได้ตกลงมาเลยพี่น้อง
มันบ่ตก เอาจะงึมมา
ฮอดบ่ตกจอย
มันกำลังไหลออกมันจะท่วมค่ะ
มันกำลังไหลมันสิมีปลา
ฟ้าโลกอ้วนเดี๋ยวกูสิพามึงเมื่อแล้ว
ไป
โอ้ยป้าห้องกลัวมัน
เมื่อได้นี้ เมื่อหอดคนที่เฮา
ไปว่าทางเนาะทาง
อีก1 ชั่วโมง
มึงได้หามาดก่อนโอ้ยมึงได้หามาดก่อน
หามา ได้หมัดหนึ่ง
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
มันใหญ่ก็ได้
มาถอนกาซอยลานสาว
มัดนอกไปลูก
แวะมาเบิ่งว่ายังหลายยังหน่อยส่ำใด
นั่นแหละค่ะตอนนั้นก็แม่น
เอาแม่นี่หากิโล